สวัสดีค่ะ ยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่องยานล้านโลกนะคะ ยานล้านโลกค่ะ ไม่ยันเข่าและตอนนี้โรคระบาด ราคาถูกมาก ดิฉันร่ำรวยได้เป็นมหาเศรษฐีต้องมีเป็นล้านโรคแน่นอนค่ะ เดี๋ยวเราไปฟังคลิปคลิปหนึ่งที่เกิดขึ้นมา ประมาณปี22นะคะ ต้นปี 22 ในตอนที่มีผู้หญิงคนหนึ่งถูกจับ ในคดีฉ้อโกง เดี๋ยวไปฟังกันค่ะ
คือตอนนี้เหมือนกับว่า แกไม่มีใครเลยพี่เม็ด แกมาคุยกับเราอ่ะ มันไม่ใช่เรื่องจริงทั้งหมดเลย
ค่ะ คลิปนี้ เกิดขึ้นในช่วงต้นปี 22 สืบเนื่องมาจากปลายปี 21 มีข่าวครึกโครมแล้วก็ครึกโครมอยู่ใน FC ทีมงานทนายประชาชนด้วยว่ามีการจับกุมผู้หญิงคนหนึ่ง ในคดีฉ้อโกงตามหมายจับนะคะ มีหมายจับ ถูกต้องทุกอย่าง ในคดีฉ้อโกงจับได้ที่เกาะช้าง ความแปลกประหลาดของมันก็คือคดีนั้นจับผู้หญิงคนนั้นได้ที่เกาะช้าง แต่ตำรวจแกะรอยจาก สัญญาณการเข้าใช้อินเทอร์เน็ตในการไลฟ์สดของ ช่องผู้หญิงใส่หน้ากากที่ใช้ชื่อช่อง ว่าอะไรตอนนั้นที่ฉันจำไม่ได้ แต่คนที่แสดงสด ทุกคนจะรู้ว่า ชื่อเรียกกันในวงการว่ามาดามลาเต้ แต่ในใบหมายจับเป็นอีกชื่อหนึ่งนะคะ ทีนี้พอผู้หญิงคนตามหมายจับตามชื่อคือศศิพรทาโทนเนี่ยถูกจับก็ยังไม่ได้รับการประกันตัวอะไรก็อยู่ในเรือนจำ คือฝากขังเอาไว้ มีคนคนหนึ่งตามเสียงที่เราได้ยินเป็นเสียงผู้หญิงเนี่ย เหมือนกับมีการพยายามระดมทุนไปช่วยคนคนหนึ่งไปประกันตัวคนคนหนึ่ง ที่ถูกจับได้ไม่นานนี้อะไรหลายๆอย่าง แล้วจากที่เราฟังดูเขาบอกว่า ผู้หญิงคนนี้ ลูกทีมเขาคนที่อยู่กับเขาเนี่ย รู้จักแต่ไม่รู้ทั้งหมด แล้วเขายอมรับว่าสิ่งที่ผู้หญิงคนนี้เล่าให้ลูกทีมเล่าให้ อะไรหลายคนที่ใกล้ชิดฟังเป็นเรื่องโกหก เสียงผู้หญิงเนี่ย ถ้าจำไม่ผิดน่าจะเรียกกันว่าชื่อเบลหรือเบลล่านะคะ เสร็จแล้วก็เราจะมีชื่อคนชื่ออาร์ตี้ชื่ออะไรอย่างเงี้ยมา ได้ยินกันเดี๋ยวเสียงผู้ชายที่เขาคุยด้วยเราจะจำได้ว่าเป็นเสียงใคร ในตอนนั้นเนี่ยดิฉันเคย ได้ติดต่อกับ คนที่ชื่อเล่นว่าทีหรือสุลังคลัตที่เป็นพี่สาวของศศิพรทาโทน มีการติดต่อมีคำบางคำพูดถึงเรื่องคดีนี่แหละนะคะ ให้ไป ช่วยคนคนนี้เป็นคนไปประกันตัวไปเยี่ยมไปอะไรยังไงคนที่เป็นพี่สาวเดี๋ยวเราฟังกันต่อแล้วเราจะค่อยๆ เข้าใจเรื่องราวมากขึ้นว่าคลิปเนี้ยสำคัญอย่างไร มันจะยืนยันอะไรได้ไหมระหว่าง การเป็นศศิพรทาโทนกับ มาดามลาเต้
ตอนนี้รวบรวมเงินกันในกลุ่ม ที่เราไว้ใจได้เท่านั้นนะคะ ในบัญชีอาร์ตี้มีอยู่60,000กว่าค่ะตอนนี้ค่ะ แล้วก็จะเริ่ม ดำเนินการช่วยเหลือแกออกมาก่อนนี้ค่ะ
ค่ะคนที่เป็นหูเรี่ยวหูแรงในการรวบรวมก็จะมีเบลล่ากับอาร์ตี้นะคะรวบรวม กันช่วยเหลือในกลุ่มคนที่ไว้ใจได้คือผู้ใหญ่ใจดีที่ไว้ใจได้นะคะมีเงินจำนวนนี้ในระหว่างนั้นเนี่ยในช่วงแรกๆยังจะมีคลิปของคนที่ใช้ชื่อว่ามาดามลาเต้เนี่ยออกมา แต่จะไม่เห็นตัวแล้วนะคะ ไม่เห็นตัวแล้วจะเห็นเป็นคลิปเสียงแล้วก็ปิดนั่นปิดนี่เอาไว้แล้วก็จะมีคนคอยบอกว่า ตอนนี้ลาเต้ไปฉลองคริสต์มาสไปนู่นไปนี่ไปอะไรอย่างนี้อยู่กับ ทหารเรือสหรัฐได้รับการเรียนเชิญไปเป็นพิเศษเพราะว่าสามีเป็นท่านทูตเป็นอะไรประเภทนี้มีการมายืนยันกันแบบนี้แต่ คลิป ที่ออกมา วันละคลิปสองคลิปให้ยืนยันว่ายังไม่ได้เป็นคนที่ถูกจับนะมันจะมีอยู่แค่ ไม่กี่วัน หลังจากนั้นก็เงียบหายไป จะเงียบหายไปรอการประกันตัวหรือเปล่า อันนี้เราก็ไม่รู้นะคะแต่ค่อยๆฟังต่อแล้วก็จับความเชื่อมโยงกันค่ะ
เอา แล้วทนายก็ไม่ได้ไปประกันเขาเหรอ
จำได้ไหมคะว่าเสียงใคร ใช่ค่ะ ป๋าช่างแม่ง
เอาแล้วพี่ชายเขาอ่ะ โอ้โหอันเนี้ยเห็นไหมเป็นอย่างเงี้ยแหละเพราะเขาไม่คุยกับเรา ตรงๆตอนแรกๆที่ว่าเปิดใจคุยกันน่ะเข้าใจไหมล่ะมันเป็นแบบนี้แหละ
สังเกตไหมคะว่า ช่างแม่งเนี่ยถามว่าอ้าวแล้วพี่ชายเขาล่ะไม่ช่วยอะไรน้องเลยหรือนั่นคือ ตัวช่างแม่งเองก็ได้รับรู้มาว่า คนที่ถูกจับไปเนี่ย เป็นคนที่มีพี่ชาย มีอำนาจมี power ทำไมไม่ช่วยน้อง จากนั้นเขาก็พูด ให้รู้ว่า เวลาเปิดใจคุยกันทำไมไม่คุยกันตรงๆว่าจริงๆแล้วอะไรเป็นอะไรคือหลายคนถูกหลอกนั่นเองค่ะ
อือฮึโอเคเดี๋ยว ดูเดี๋ยวไง เดี๋ยวพี่ช่วยโอนไปด้วย เออไม่ได้ถามเฮียเสือเขาดูนะเพราะเดี๋ยวถ้าไงพี่โอนเข้าบัญชีของไอ้นี่ก็ได้ของเฮียเสือแล้วให้เฮียเสือโอนเข้า ของ อาร์ตี้นะได้ไหม
ดิฉันคิดว่า ผู้หญิงที่ชื่อเบลกับอาร์ตี้เนี่ยที่โทรไปคุยเรื่องนี้กับช่างแม่งก็คือเงินที่เรียรายกันมันยังไม่ครบที่จะประกันตัวใครคนใดคนหนึ่งได้ก็เลยอยากให้ช่างแม่งเนี่ยช่วยร่วมสมทบทุนให้ช่างแม่งก็โอเคเดี๋ยวจะโอนไปให้แล้วก็มีการเอ่ยถึงชื่อเฮียเสือนะคะในรุ่นนั้นยังไม่มีใครรู้จักเสือซ่าไม่เกี่ยวกันนะคะคนละเสือนะคะคนละเสือเฮียเสือเนี่ยในตอนนั้นดูเหมือนจะเป็นคนที่ขาย พวกเจวเวลรี่ขายทำเครื่องทองเครื่องกำไลแหวนในตอนนั้นเนี่ยลาเต้ทำคลิปขึ้นไลฟ์ทำนี่แล้วก็มีขายของด้วยของที่เขาขายก็จะเป็นพวกเครื่องประดับอย่างนี้ซึ่งมาจากร้านเฮียเสือเนี่ยแหละค่ะ แล้วก็มีการร่วมกันว่าจะขายไอ้บังกรเลข8อะไรจะไปลงนู่นลงนี่ก็คือเขาทำธุรกิจร่วมกันอยู่กับเฮียเสือคนนี้ ช่างแม่งก็เลยบอกว่าเดี๋ยวจะโอนเข้าไปในบัญชีเฮียเสือให้ไปดูแลให้ไปช่วย ใครสักคนหนึ่งแต่เขาไม่ได้บอกว่าเป็นลาเต้นะคะตอนนี้ยังไม่บอกว่าเป็นลาเต้ แต่ว่าเงินที่จะโอนไปช่วยเอาคนออกจาก คุกไปประกันตัวเนี่ยเงินนั้นจะไปผ่านเฮียเสือซึ่งเฮียเสือมีความสัมพันธ์กับลาเต้ในเรื่องของธุรกิจ ขายเครื่องประดับกันนี่แหละค่ะ
น้องเช็คไปที่เรือนจำ วันนั้นแกส่งข้อความมาหาน้องแล้วบอกว่าเนี่ยออกมาแล้วออกมากันหมดแล้ว แต่สุดท้ายแล้วแกก็หายไปเลยน้องติดต่อไปทางเฮียเสือ ก็อ่านแต่ไม่ทักไม่ตอบ วันนั้นเนี่ยก่อนที่แกจะเงียบหายไปอ่ะแกให้น้อง contact กับโปรดิวเซอร์ที่ทำช่องให้แกค่ะพี่มิตร และทีเนี้ยโปรดิวเซอร์น่ะก็คือ ช่วยเหลืออะไรไม่ได้เลยแกบอกว่ามีเงินอยู่ประมาณ 5,000 บาทแค่นั้นเอง
ค่ะเรารู้มากขึ้นแล้วนะคะ ว่าคนที่ ถูกขังอยู่แล้วรอการประกันตัวเนี่ย เป็นคนที่รู้จักกับเฮียเสือเหมือนลาเต้ เป็นคนที่รู้จักกับช่างแม่งเหมือนลาเต้ แล้วก็เป็นคนที่ทำช่อง YouTube มีโปรดิวเซอร์ทำให้ คล้ายๆกันกับลาเต้
เนี่ยนะ โอ้ ตกลงแล้วก็ โอ๊ยอะไรวะเนาะ เหรอ แล้วเราก็ไม่รู้ว่าเฮียเสือน่ะ ใช่พี่แกจริงหรือเปล่าเราก็ไม่รู้อะนะ
น้องคิดว่าไม่ใช่อ่ะพี่มิตร ต้องเอาตรงๆเลยวันเนี้ย เหมือนมาดามไม่มีใครเลยคนที่เป็นโปรดิวเซอร์ ก็เป็นคนของปู่มี ซึ่งมาดามให้น้องติดต่อวันนั้น
ใกล้เข้ามาอีกนิดนึงนะคะ เรารู้ว่าคนที่ อยู่ในคุกถูกจับตัวรอประกันเนี่ยเป็นผู้หญิง รู้จักกับเฮียเสือที่ขายเครื่องประดับ มีโปรดิวเซอร์ทำช่องให้ รู้จักกับป๋าช่างแม่ง แล้วก็รู้จัก กับปูมุนีตามที่เสียงนี้บอก ว่ามาดาม เขาชื่อมาดามด้วยผู้หญิงคนนี้ ให้ติดต่อกับปู่มุนี มันเริ่มใกล้เข้ามาเรื่อยๆนะคะ ผู้หญิงคนที่รอการประกันตัว ใช้ชื่อให้ใครๆเรียกตัวเองว่ามาดามค่ะ
แล้วคนที่ชื่อมาดามยิ้ม ไม่มีตัวตน แกก็มาสารภาพกับน้องแล้ว วันสุดท้ายนะคะก็เมื่อวานเนี่ยค่ะที่ คนที่เป็นโปรดิวเซอร์นะคะ
มีชื่อมาดามยิ้มขึ้นมาอีกยอมรับว่าตัวมาดามยอมรับว่ามาดามยิ้มไม่มีตัวตนมาดามยิ้มคือใครถ้าเราเคยดูช่องลาเต้ในสมัยก่อนๆจะมีคนชื่อยิ้ม แล้วลาเต้บอกว่านี่เป็นประแจเป็นแอดมินของเขา แล้วในการมีคลิปอันนี้น่าจะลบไปแล้วล่ะค่ะ ที่มีการโชว์ตัวให้คนที่ว่าเป็นมาดามยิ้มเนี่ยออกมาเต้นมาอะไรอยู่ แต่ตอนนี้บอก ไม่มีตัวตน เขาสารภาพแล้วกับผู้หญิงคนที่เขาขอให้ระดมทุนเพื่อจะไปประกันตัวเขา
เนี่ยแหละเห็นไหมเพราะตั้งแต่ทีแรกเลยอ่ะ พี่เตือนนะบอกไม่รู้กี่รอบกี่รอบนะ บอกให้ ทำอะไรอ่ะโอ้โหไม่ใช่ชะล่าใจไม่ใช่โอ้โห เปิดซะ เยอะเยอะมันเริ่มเยอะไงเข้าใจไหมน่ะคนเราเขาจับจุดพิรุธเราได้นะจะบอกให้ หากเรามีอะไรปมความหลังอะไรเนี่ย ถ้าในเมื่อปิดก็ต้องปิดให้มันสนิทไม่ใช่มาเปิดแบบนี้ ไม่มาเปิดหน้าเปิด โอ้โหใส่เสื้อผงเสื้อผ้าถ้าหากจะปิดต้องปิดให้มันหมดดิอย่าให้เขาเจอ สัดส่วนร่างกายรูปร่างร่างกายเรา จริงหรือเปล่าล่ะ
ตอนนี้เรารู้ว่าผู้หญิงคนที่ ติดคุกอยู่เนี่ยแล้วก็รอการประกันตัวนี้นะคะเป็นผู้หญิง ใครๆก็เรียกเขาว่ามาดาม รู้จักกับป๋าช่างแม่ง มีโปรดิวเซอร์ทำช่องให้ รู้จักกับปู่มุนี แล้วก็ รู้จักกับ มาดามยิ้ม คนที่ ว่าเป็น ประแจของช่อง ของลาเต้ แล้วที่สำคัญก็คือ เป็นคนที่ ทำช่องโดยปกปิดตัวตน ปกปิดหน้าตา ตามที่ป่าช่างแม่งพูดว่าถ้าจะปิดต้องปิดให้หมดไม่ใช่ให้มาเห็นสวดทรงรูปร่างอะไรขนาดนั้นโดยปกติเนี่ยทุกคนเราจะเห็นเฉพาะ ตรงหน้าตรงช่วงตัวนะคะ นั่นแปลว่าคนคนนั้นเวลาทำช่องต้องมีอาการลุกยืนมีอะไรบ้างอย่างเช่นลุกขึ้นเต้น ลูดเสา อะไรแบบนี้ก็เลย ปิดเฉพาะหน้าแต่ให้คนเห็นรูปร่างอาจจะจับพิรุธได้นี่คือสิ่งที่ป่าช่างแม่ง ให้ความกระจ่างเข้ามากขึ้นอีกนิดนึงว่าคนคนนี้ น่าจะเป็นใคร เรารู้ตามใบจับคือศศิพรทาโทน แต่ในตัวจริง เป็นใคร
น้องก็เลยคุยกันแบบนี้ค่ะพี่มิตรว่า เราอ่ะน้องติดต่อคนที่อยู่เมืองไทยเนาะแล้วก็ให้ประสานอาร์ตี้เรียบร้อยแล้วว่าจะเอาคนต่างจังหวัด มาประกันโดยเป็นนายประกันอาชีพนะคะ แล้วก็ให้อาร์ตี้อ่ะเป็นคนเอาเงินไปให้เขา ทั้งหมดน่ะประกันเนี่ยใช้เงินอยู่60,000ค่ะ ทีนี้เราได้มา60,000 <coughs> พอดีมาจาก ที่เรารวบรวมกันมาได้นะคะวันนี้นะคะแล้วก็ของน้องโอนไปน่าจะถึงพรุ่งนี้อีก10,000ให้เบล กับอาร์ตี้ไปรับ และพิธีกรอีกคนหนึ่งคือไปทำเรื่องแล้วก็ไปรับแกออกจากเรือนจำด้วยแล้วก็สรุป ให้หาที่พักหาอะไรให้แกก่อนอย่างเงี้ยค่ะพี่มิตรณตอนนี้นะคือคิดว่าไม่มีคนช่วยแกจริงๆเลยค่ะ
มาถึงตรงนี้ดิฉันเริ่มไม่แน่ใจแล้วค่ะว่าคนที่คุยเนี่ยชื่อเบลหรือยังไงเพราะเขาแทนตัวเองว่าน้องตลอดพอมาถึงประโยคนี้เขาบอกว่าเดี๋ยวจะให้เบลกับอาร์ตี้เป็นคนไปรับ เพราะฉะนั้นอาจจะไม่ใช่เบลแต่เบลกับอาร์ตี้นี่ดูเหมือนจะเป็นแฟนกันนะคะ มีเคยเห็นหน้าค่าตาอยู่เป็นแฟนกันค่ะ
เพราะว่าพี่เนี่ย พี่มีความรู้สึก ว่ามาดาม ต้องเป็นคนนี้แน่ๆตั้งแต่ครั้งแรกๆนะจำได้ไหมที่บุหลามันโพสต์รูปลูกสาวเขาลงมาแล้วก็เขาให้เราติดต่อไปหาลูกสาวเขา ให้ติดต่อไปหาน้องผู้หญิงคนนี้นะน้องกุ๊กกิ๊กอะไรเนี่ย
ตรงนี้ชัดขึ้นอีกนิดนึงนะคะ มาถึงตรงนี้ ช่างแม่งบอกว่ามั่นใจแล้วว่าเป็นคนคนเดียวกัน ตามที่บุหลันผู้หญิงคนนี้ที่ถูกจับขังคุกจะต้องเคยทะเลาะ มีปัญหากับคนที่ชื่อบุหลัน แล้วคนที่ชื่อบุหลันเนี่ยก็เคยโพสต์ภาพ ลูกสาวของเขา อันนี้ไม่ใช่ เด็กนะคะเป็น ลาเต้เนี่ยมีลูกสาว3 คนอย่างที่ดิฉันเคยเล่า คนโตตอนแรกๆเลยดิฉันคิดว่า ถ้างัดอันนี้ออกมาแล้วเขาจะหยุด แล้วลูกสาวคนโตคนนี้ ก็เคยติดต่อมาที่ดิฉันด้วย แล้วเขาก็เอาไปพูดเพราะเขาได้รับ การติดต่อจากช่างแม่งเห็นไหมคะช่างแม่งไปติดต่อแล้วก็บอกว่าดิฉันรังแก กล่าวหาว่าแม่เขาเป็นคนเดียวกันอะไรอย่างนี้ตอนแรกลูกสาวเขาไม่รู้เรื่องเขาก็มีการโพสต์ด่าว่าด่าทอ อะไรกันแล้วตอนหลังเหมือนกับเริ่มรู้เรื่องก็จะบอกว่าคือเขาไม่เกี่ยวอย่าเอาเขาเข้าไปเกี่ยวอะไรทำนองนี้ก็โอเคหลังจากนั้นดิฉันก็ไม่ได้ยุ่งแต่มันให้บังเอิญมากเลยนะคะ ช่างแม่งเป็นคนพูดออกมาว่าน้องกุ๊กกิ๊ก คนที่ติดคุกแล้วชื่อมาดามมีช่อง ทะเลาะกับบุหลันมีลูกสาวคนโตชื่อน้องกุ๊กกิ๊ก ลูกสาวคนโตของศศิพรทาโทนก็ชื่อเดียวกันค่ะ
เราก็คิดว่ามันต้องใช่แล้วถ้าไม่งั้นมาดามจะต้องมาเป็นห่วงเด็กผู้หญิงคนนี้ทำไม จริงหรือเปล่าล่ะแต่ทีนี้เนี่ยมันติดตรงนั้นแล้วทำไมแกไม่กล้าที่จะเปิดอกพูดกับเราตรงๆเราจะได้ หาทางป้องกัน ได้ตั้งแต่เนิ่นๆพี่ถึงเตือนแกไงว่าอย่าทำอะไรที่มันประเจิดประเจ้อมากเยอะเยอะเยอะเกินไปมันไม่ดีแล้วคุณไลฟ์สดคุณจะต้อง มาให้ FC เห็นทำไมรูปร่างคุณนะ นี่แหละพี่โมโหตรงนี้มากๆเลยนะจะบอกให้ที่พี่ไม่เข้ามาดูตอนหลังๆอ่ะ คุณจะไปโชว์ทำไมรูปร่างคุณ
ตรงนี้แปลว่าอะไรรู้ไหมคะ คือแม้จะรู้ตะหงิดตะหงิด ว่าคนคนนี้ตัวจริงเป็นใครเป็นคนสำคัญตามที่เขาเล่าเขาแอบอ้างหรือเปล่า คนพวกนี้ก็จะนิ่งอยู่เพราะว่าได้ผลประโยชน์จากการที่ผู้หญิงคนนี้ช่องเนี้ย จะไลค์จะด่าจะทอจะว่าบุหลันจะว่าทนายตั้มจะอะไรยังไงเขาก็ยอมรับกันได้ มันบ่งชี้ว่า ตอนนั้นชัยพลแล้วก็พวกยูทูบเบอร์ที่กกอกพวกที่รายล้อมพวกวงแหวนรอบนอกทั้งหลายเจ็ดประจนบี้ประจันบานอะไรทั้งหลายนี่นะคะก็ รู้ความจริงอย่างที่เราได้ยินช่างแม่งพูดชัดๆนี่แหละค่ะ แต่ทุกคนก็ ไม่อะไร ถ้าตัวเองยังไม่เดือดร้อน แต่ถ้ามันเดือดร้อนมันชัดมันปังขึ้นมาเมื่อไหร่มีปัญหาเมื่อไหร่ ก็ค่อยสละเรือแล้วก็ค่อยบอกว่ารู้มาตั้งนานและไม่ได้อะไรด้วยอย่างที่ชัยพลทำอันนี้ดิฉันให้ทุกคนฟังแล้วก็ คิดเอาเองว่า ศศิพรทาโทน มีอะไรที่เชื่อมโยงกันกับมาดามลาเต้หรือไม่จากประโยคของป๋าช่างแม่งแล้วคนที่โทรไปหาป๋าช่างแม่งไปคุยกัน คลิปนี้หลุดจากใครดิฉันไม่รู้ มีน่าจะเป็น วึงแหว่งซึ่งดิฉันบอกว่าเป็นคนเดียวกับผมซอเนี่ย เอามาโพสต์ไว้ใน FC ทีมงานทนายประชาชนในช่วงที่ตอนนั้นมีการ ตามกระชากหน้ากาก ในชมรมช่วยเหลือเหยื่ออีเกตกันนะคะ แล้วก็บอก ได้เลยอย่างชัดเจนว่าหนึ่งในบรรดาที่ไล่ล่า พอผู้หญิงที่เกาะช้างถูกจับได้ นางสุพนีบุญเลืองหรือแมวตาเพชรหรือแม่นอกไส้ของไอไหล ก็ร่วมแสดงความยินดีแล้วก็ ประกาศว่าเป็นผลงานของพวกเรา